ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์วันที่ 5 เดือนที่ 4 ในหัวข้อเรื่อง อิทธิพลแห่งมรดกของพระเจ้า และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม อิสยาห์บทที่ 54 ข้อที่ 13 บุตรทุกคนของเจ้าจะได้รับการสั่งสอนจากพระยาเวห์ และบุตรทั้งหลายของเจ้าจะมีสวัสดิภาพเป็นอย่างมาก พี่น้องคะ มีข้อแตกต่างอย่างมากระหว่างผู้ที่ให้กับผู้ที่ไม่ให้เกียรติพระเจ้า และความแตกต่างนี้ยังขยายไปถึงลูกหลานของพวกเขาด้วย ลองพิจารณาเรื่องนี้จากพระคัมภีร์ดู อิสยาห์บทที่ 49 ข้อที่ 25 กล่าวว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า แน่นอน แม้แต่เชลยของผู้มีกำลังก็จะต้องถูกเอาไป และเหยื่อของผู้น่ากลัวก็จะต้องช่วยให้หลุด เพราะเราเองจะต่อสู้กับผู้ต่อสู้เจ้า และเราเองจะช่วยบุตรทั้งหลายของเจ้าให้รอด พระเจ้าช่างทุ่มเทอะไรเช่นนี้ พระองค์สัญญาว่าจะต่อสู้เพื่อผู้ให้เกียรติพระองค์ นั่นคือต่อสู้กับผู้ที่ทำให้พวกเขาลำบาก และช่วยลูกๆของพวกเขา คำสัญญานี้ได้รับการตอกย้ำในอิสยาห์บทที่ 54 ข้อที่ 13 โดยกล่าวว่า บุตรทุกคนของเจ้าจะได้รับการสั่งสอนจากพระยาเวห์ และบุตรทั้งหลายของเจ้าจะมีสวัสดิภาพเป็นอย่างมาก นี่คือการรับประกันของพระเจ้า ลูกหลานของผู้ที่ให้เกียรติพระองค์จะได้รับการสั่งสอนจากพระเจ้า และพวกเขาจะมีประสบการณ์กับสันติสุขอย่างมาก พี่น้องคะ แล้วคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าล่ะ ในสดุดีบทที่ 58 ข้อที่ 3 เปิดเผยถึงความทุกข์ยากของพวกเขา คนอธรรมหลงเจินไปตั้งแต่ออกจากครรภ์ เขาหลงเตลิดและพูดมุสามาตั้งแต่เกิด คนอธรรมถูกแยกจากพระเจ้าตั้งแต่ก่อนเกิด ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ชีวิตของพวกเขาถูกชี้นำทางผิดทาง เติบโตขึ้นมาในการหลอกลวง เพราะพวกเขาขาดความจริงของพระวจนะของพระเจ้า ถ้าคุณกำลังอ่านสิ่งนี้และคุณไม่ได้บังเกิดใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นลูกหลานของพ่อแม่ที่ไม่ได้รับการช่วยให้รอด พระคัมภีร์อธิบายว่าทำไมชีวิตของคุณจึงไม่มีจุดหมาย และคุณไม่เข้าใจเรื่องฝ่ายวิญญาณ คุณหลงผิดจากพระเจ้าตั้งแต่เกิด ถูกโปรแกรมให้เดินตามเส้นทางที่ห่างจากพระองค์ พี่น้องคะ นี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยความพยายามของคุณเพียงอย่างเดียว คุณต้องการความเมตตาและพระคุณของพระเจ้า จงขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าเข้ามาในใจคุณและประทานชีวิตใหม่ให้แก่คุณ คุณสามารถทำสิ่งนี้ได้ทันที โดยเปิดไปที่หน้าคำอธิษฐานแห่งความรอด อธิษฐานด้วยความตั้งใจ อธิษฐานจากใจของคุณ และคุณจะได้รับชีวิตและธรรมชาติของพระเจ้า สำหรับพ่อแม่ที่อยู่ในพระคริสต์แล้ว ลูกๆของพวกเขาจะได้รับผลกระทบฝ่ายวิญญาณ ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ บุตรที่เกิดจากพ่อแม่ที่เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณ จะได้รับพระพรจากพระวิญญาณของพระเจ้า ตั้งแต่ก่อนเกิด นี่คือความแตกต่างอย่างชัดเจน ระหว่างผู้ที่เกิดมาจากพ่อแม่ที่อยู่หรือไม่ได้อยู่ในพระคริสต์ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาบนสวรรค์ที่รัก ข้าพระองค์อธิษฐานเผื่อผู้ที่ยังไม่รู้จักพระองค์ หรือห่างเหินจากพระองค์ ขอให้พวกเขาได้รับความเมตตา และพระคุณของพระองค์ และมาสู่ความสว่างแห่งความรอด ที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริของพระองค์ และดำเนินชีวิตในความจริง ขอบพระคุณสำหรับพระพรแห่งพระวิญญาณของพระองค์ และชีวิตใหม่ที่พระองค์ประทานแก่ทุกคน ที่ร้องหาพระองค์เพื่อความรอด ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า บุตรที่เกิดจากพ่อแม่ที่เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณ จะได้รับพระพรจากพระวิญญาณของพระเจ้าตั้งแต่ก่อนเกิดค่ะ ลูกหลานของผู้ที่ให้เกียรติพระองค์ จะได้รับการสอนจากพระเจ้า และพวกเขาจะมีประสบการณ์กับสันติสุขเป็นอย่างมากค่ะ ชีวิตของพวกเขาจะถูกชี้นำทางในทางที่ถูกต้อง เติบโตขึ้นมาในความจริง และพวกเขาจะพบกับสันติสุขในชีวิตของเขาค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์